สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน สวัสดีค่ะ อ่ะ วันนี้นะคะคุณครูก็มาสอนนะคะ ในภาษาไทยนะแทนคุณครูดานะคะ วันนี้คุณครูดาก็มีงานเอาไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ก่อนที่ก่อนที่จะมีงานเนี่ยเดี๋ยวเรานะคะ ไปดูกันก่อนว่า คุณครูดาให้งานอะไรนะคะอ่ะนักเรียนเปิดไปหน้าที่หนึ่งร้อยห้านะคะ ในหนังสือภาษาไทยค่ะ วันนี้ อ่ะทุกคนเห็นกระดานคุณครูไหมคะ ทุกคนเห็นกระดานคุณครูไหม อ่าเห็นนะคะ เห็นนะคะ
ค่ะ
หน่วยการเรียนรู้เดียวกับคุณครูหรือเปล่าคะ หน่วยการเรียนรู้ที่สิบเอ็ดหรือเปล่า ในหนังสือหนู
ใช่ค่ะ
โอเค เหมือนกันเนาะ อ่า เรานะคะก็จะมาเรียนกันในหน่วยการเรียนรู้ที่สิบเอ็ดนะคะ เขียนชำนาญงานสร้างสรรค์ อ่ะ เรามาดูกันว่าจะเกี่ยวกับอะไรนะคะ อ่า ก็จะตามที่บอกเลยค่ะ ก็ส่วนใหญ่นะคะ จะเกี่ยวกับการเขียน การเขียนเนี่ย ก็จะมีการเขียนแบบหลายอย่างมากๆเลย อ่ะ ดูจากตรงนี้นะคะ หนึ่งเลยก็คือการเขียนคัดลายมือนะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาเขียนคัดลายมือกันนะเด็กๆ อ่ะ แล้วก็จะมีการเขียนสื่อสาร การเขียนสื่อสารก็คือการเขียนให้คนอื่นนะคะ ผู้อื่นเนี่ยรู้นะคะ ในสิ่งที่เราเนี่ยต้องการจะสื่อสารออกไปนะ สองก็คือการเขียนแผนภาพโครงเรื่องและแผนภาพความคิดนะคะ เพื่อใช้พัฒนางานเขียนนะคะ แล้วก็จะเป็นงานการเขียนเรื่องย่อความอ่า แล้วก็จะเป็นการเขียนจดหมายถึงผู้ปกครองและญาตินะคะ แล้วก็จะเป็นการเขียนแสดงความรู้สึกและแสดงความคิดเห็นนะคะ แล้วก็จะเป็นการกรอกแบบรายงาน แบบรายการนะคะ แล้วก็จะเป็นการเขียนเรื่องตามจินตนาการ แล้วก็จะเป็นมารยาทในการเขียนนะคะ อ่ะ แต่วันนี้นะคะเราจะมาคัดนะคะ การคัดลายมือนะคะ อ่ะ การคัดลายมือนะคะ เด็กๆ ก่อนที่นักเรียนเนี่ยจะไปเขียนอย่างอื่นได้เนี่ย จะไปการเขียนสื่อสาร การเขียนแผน การเขียนเรื่องย่อ การเขียนจดหมาย อย่างแรกที่เราเนี่ยจะต้องทำให้ได้ก่อนก็คือการคัดลาย การคัดลายมือให้สวย เขียนให้ถูกต้อง คัดให้ถูกต้องนะคะ ตามหลักภาษาไทยก่อนเนาะ เราถึงจะไปการเขียนอื่นๆได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย การคัดลายมือนะคะ เป็นการฝึกเขียนอักษรไทยให้ถูกต้องตามหลักการเขียนและลายมือ การ การเขียนนะคะ และลายมือสวยงามนะคะ ตามหลักการเขียนตัวอักษรไทยนะคะ จะเริ่มเขียนจากส่วนใดก่อนคะ อ่ะ ปห้าแล้ว เมื่อเราจะเขียนตัว
ความหัวครับ
อ่า ใช่แล้วค่ะ เราเนี่ยจะต้องเริ่มจากหัวของตัวอักษรก่อนเลยนะคะ แล้วก็ความสูงความกว้างเนี่ยของตัวอักษรก็ต้องให้สม่ำเสมอกันนะคะ การวางพยัญชนะ วางสระ และวรรณยุกต์เนี่ยก็จะต้องวางให้ถูกที่นะคะ มีช่องไฟ และเว้นวรรคตอนให้เหมาะสมด้วยนะ การแล้วก็ต้องเขียนตัวการันเนี่ยให้ถูกต้องด้วยนะคะ ก็รูปแบบกะตัวอักษรไทยนะคะ ก็จะมีหลายรูปแบบเลย มีตัวตัวอะไรบ้าง มีตัวอะไรบ้างคะ
ตัวเหลี่ยมหัวเหลี่ยม
อ่า ตัวเหลี่ยม หัวเหลี่ยมนะคะ
หัวงอ
ตัวกลมหัวมน แล้วก็ตัวกลมหัวเหลี่ยมนะคะ
กลม
อ่า ก็จะมีหลายรูปแบบเลยนะคะ ที่เราสามารถเห็นได้ทั่วๆไปนะคะ ซึ่งรูปแบบอักษรที่ใช้กันทั่วไปเนี่ย ก็จะเป็นหัวกลมตัวมนนะคะ หรือว่าตัวอักษรแบบกระทรวงการศึกษาที่เขามีกันให้ดูนะคะ นักเรียนค่ะ อ่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างของตัวอักษรของแบบกระทรวงศึกษาธิการนะคะ นักเรียน จะเป็นแบบนี้นะคะ อ่ะ ต่อมานะคะ ก็ อันนี้นะคะ ก็จะอยู่ในหนังสือหนูก็มีใช่ไหมคะ ในหนังสือหนูมีไหมเอ่ย
มีค่ะ
อ่า ใช่แล้วมีใช่ไหมคะ นักเรียนเปิด โอเค นักเรียนลองเปิดนะคะ ไปหน้าที่ หน้าต่อมาเลยค่ะ หนึ่งร้อยหกค่ะ หนึ่งร้อยหกนะคะ ทำแบบฝึกหัดหน้าที่ หนึ่งร้อยหก ได้เลยค่ะ อ่ะ ลองทำนะคะ ใครที่บอกว่าเสร็จแล้วนะ หนึ่งร้อยหก ก็ทำหน้าที่ หนึ่งร้อยเจ็ด หนึ่งร้อยแปด ต่อได้เลยค่ะ ต่อกันเลย วันนี้คุณครูดาให้งานไว้สามหน้านะคะ ก็คือ หนึ่งร้อยหก ค่ะ หนึ่งร้อยเจ็ด แล้วก็ หนึ่งร้อยแปด คัดนะคะ ตัวบรรจงจะครึ่งหรือว่าจะเต็มบรรทัดก็ได้แล้วแต่ความถนัด เพราะว่าหนูโตแล้วเนาะ จะครึ่งบรรทัดหรือว่าเต็มบรรทัดก็ได้นะคะ แล้วแต่ความถนัดของหนูเลย อ่ะ ในหน้านี้นะคะหนึ่งร้อยหกนะคะ เขาให้นักเรียนคัดลายมือ ตามข้อความที่กำหนดให้นะคะโดยปฏิบัติตามคำสั่งต่อไปนี้แต่เขาบอกว่า จะเลือก คัดแบบตัวครึ่งบรรทัดก็ได้หรือว่าตัวเต็มบรรทัดก็ได้นะคะ เขาให้ข้อความมาว่ารักนี้มิสิ้น รักนี้มิสิ้นสุดมีต่อบุตร มิสิ้นสูญอ่ะ แล้วเขาบอกว่าดูตัวอย่างทีละตัวแล้วคัดตาม อ่ะหนูก็ดูตัวอย่างค่ะทีละตัวเลยแล้วคัดตามเขาไปเลย ข้อที่สองเขาบอกว่าดูข้อความทีละคำแล้วคัดตามก็คือดูไปทีละคำค่ะรักอ่ะก็มาเขียนรักค่ะ นี้ก็มาเขียนนี้อ่ะดูไปทีละคำนะคะแล้วคัดตามสามเนี่ยเขาบอกว่าให้หนูเนี่ยดูข้อความทีละวรรคแล้วคัดตามอ่ะวรรคหนึ่งนะคะอันนี้เขาเรียกว่าวรรคนะคะลูก อ่านี่หนึ่งวรรคอันนี้สองวรรคนะคะ อ่ะก็ดูไปเลยค่ะ รักนี้มีสิ้นสุดก็เขียนไปเลยค่ะรักนี้มีสิ้นสุดแล้วก็มาดูอีกวรรคหนึ่งแล้วก็เขียนต่อไป สี่นะคะดูข้อความครั้งเดียวทั้งหมดเลย แล้วก็มาคัดเลย อ่ะหมายความว่าตามคำสั่งเขาเลยนะคะตามคำสั่งที่เขาบอกเลยว่า ดูกี่ครั้งคัดกี่ครั้งอ่ะดูทีละตัวคัดทีละตัวดูทีละคำ แล้วก็มาคัดทีละคำนะคะ อ่ะไหนลองคัดกันดูค่ะ
เขียนเสร็จแล้วครับ
โอเคครับ สามหน้าเลยเหรอครับ
สามหน้าเหรอครับ
โอเคครับ คัดสวยๆนะคะ ไม่ต้องรีบคัดนะคะ เด็กๆค่ะ ไม่ต้องรีบคัดนะคะ อ่ะ แล้วมาดูตอนที่สองนะคะ ของหน้าที่ หนึ่งร้อยหกนะคะ เขาบอกว่าจากข้อแรกเนี่ย จากข้อหนึ่งเนี่ย กิจกรรมที่หนึ่งเนี่ย นักเรียนนะคะ คิดว่าการคัดลายมือวิธีใดนะคะ ที่ทำให้ลายมือเนี่ยสวยกว่ากัน อ่ะ ดูทีละตัวแล้วคัดเนี่ย หรือว่าเป็นข้อความแล้วคัด หรือว่าทีละวรรคแล้วคัดนะคะ หรือว่าดูข้อความครั้งเดียวเลยแล้วคัด อันไหนสวยกว่ากันนะคะ นักเรียนก็เอามาเลือกตอบตรงนี้นะคะ
เสร็จแล้วค่ะ
โอเค
เสร็จแล้วครับ
โอเคค่ะ อ่านี่นะคะ สำหรับคนที่คัดใน หนังสือนะคะ เสร็จแล้วก็อันนี้ทำลงในสมุดเลยนะคะทำลงในสมุดนะคะ คัดสวยๆนะคะเด็กๆอ่าเขียนตรงกลางนะคะว่าคัดลายมือนะคะ ขีดเส้นใต้สองเส้นนะคะ แล้วก็คัดกรบทนี้ไปเลยนะ แล้วเมื่อเสร็จแล้วก็ขีดเส้นจบให้คุณครูด้วยนะคะ ขีดเส้นใต้ให้ด้วย สามารถตกแต่งได้นะคะ สามารถตกแต่งได้ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้ฟังนะคะ หนึ่งรอบนะ ร้อยมะลิ ร้อยใจ มาไหว้แม่ ด้วยตระหนักรักแท้ที่แม่ให้ ร้อยลำนึก รำลึกคุณอบอุ่นใจ บูชาความลึกใสจากใจจริง น้ำพระทัยแผ่ปกพสกราช รวมร้อยใจไทยทั้งชาติพระแม่มิ่ง มะลิล้อมหอมกลิ่นกุ่นอุ่นรักอิงอ่ะ นี่นะคะ คัดสวยๆนะคะ ไม่ต้องรีบคัดนะเด็กๆ อันนี้นะคะจะคัดตัวบรรจงนะคะเต็มบรรทัดนะ ตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ ในสมุดนะ อ่ะตอนนี้นะคะก็ใกล้จะหมดเวลาแล้วนะใครคิดว่าคัดไม่เสร็จแน่ๆนะคะแคปหน้าจอไว้ก่อนนะคะแคปหน้าจอหรือว่าถ่ายรูปไว้ก่อนได้เลยนะคะ
แล้วค่ะ
โอเคค่ะ อ่ะสำหรับคนที่ไม่เสร็จนะคะ แคปหน้าจอไว้ก่อนนะคะ นักเรียน ถ่ายรูปไว้ก่อนก็ได้นะ แคปหน้าจอไว้ก่อนนะคะ อ่ะไม่ต้องรีบคัดนะ คัดไม่เสร็จเดี๋ยวค่อยไปคัดตอนพักก็ได้นะคะ โอเค งั้นวันนี้นะคะ คุณครูขอตัวไปก่อนนะคะ เด็กๆค่ะ คุณครูขอไปก่อนนะคะ อ่า
สวัสดีค่ะ
อ่า สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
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 พอดีเลย
<laughs> เสร็จพอดีเลย อ่า สำหรับคนที่ไม่เสร็จนะ ถ่ายรูปหรือว่าแคปหน้าจอไว้ก่อนนะ อ่ะ เดี๋ยวคุณครูตั้งเป็นจอใหญ่นะคะ แล้วก็แคปไว้นะ อ่ามา อ่า คุณครูนับนะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเค อ่า คุณครูไปแล้วนะคะ